บ่จึงได้คนมันขายบ่
คนมันตากแห้งแล้วเรามีข่าวดีเข้ามาแล้วก็บุกเบิกดินแล้วแหละบัด
เอ้าข่าวดีแบบใดบาทนี่
เอ้าข่าวดีเพิ่นสิตั้งเสาแล้วบัด
อ๋อดีใจน้ำดีใจน้ำจากอ้วยหน้ามาพี่ก็มีข่าวดีเนาะ โอ้ยเมื่อยน้ำเด้บาทนี่มีแต่ข่าวดีทั่วทีปทั่วแดนแท้
มาคนเดียวบ่
มากับบ่ต้าเพิ่นเนาะเออ้
โอ
พากันลงไม้แล้วเป็นยังไงตู้นอนเฮือนไหม
โดยก็พันดีอยู่
พันดีอยู่บ่
โดย
ได้ได้ตัวเด็ดอยู่บ่ล่ะ
ได้อยู่
เอาแล้ว
<laughs>
เว้าชูกันพังนะแม่ฉันเนาะ
ได้มันมันมันออกเลยบ่
ว่า เนาะ
พันเห็นพระเห็นยาโค
เออพันเมื่อใดตู้คืนนี่บ่
พันแต่สมมติว่าจะขึ้นเฮือนมือมืออื่นเนาะ
อ่ะพี่น้องเห็นเนาะ กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ เอาว่าสิเป็นพ่อพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศนำเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเหวียดบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้เดินทางลงมาเนาะ ด้านบ้านเทือนซาน <coughs> ของน้องสมโอเพิ่นพี่น้องเนาะ กลับมาทางนี้ก็ทีนี้เนาะอ่าน้ำแดงยังบ่ทันเบิดอยู่พี่น้องเนาะ โตแนมไปทางนั้นแม่เนาะ โธ่ อาบัดที่นี่ เห็นหยังเอ้ยนวล ไปจี้มันเพิ่นบ่หั่น โอ้สบายดีเด้อเด้อโอ้ยโอ้ย บ่จึงได้คนมันขายบ่
คนมันตากแห้งแล้วเรามีข่าวดีเข้ามาแล้วก็บุกเบิกดินแล้วแหละบัด
เอ้าข่าวดีแบบใดบาทนี่
เอ้าข่าวดีเพิ่นสิตั้งเสาแล้วบัด
อ๋อดีใจน้ำดีใจน้ำจากอ้วยหน้ามาพี่ก็มีข่าวดีเนาะ โอ้ยเมื่อยน้ำเด้บาทนี่มีแต่ข่าวดีทั่วทีปทั่วแดนแท้
มาคนเดียวบ่
มากับบ่ต้าเพิ่นเนาะเออ้
โอ
พากันลงไม้แล้วยอดหลังให้น้องสมโอเล่านี่แหละ
ป่า โอ้ โอ้โอ้เอาเอา
<laughs> มื้อนั้นบ่ได้มาเนาะอ่าบัดนี้ก็มายอดหลังให้เพิ่นก่อนว่าซั่น
ดีดีดีคือกันย้อนหลังเป็นหยังเนาะ
โดยโดยเอ้ย โดยมาน้ำหลังดีกว่าบ่มาได้เนาะ
โอ้ธรรมดาแล้วเนาะ
<laughs> ไปไปไปทางนั้นก่อนเด้อโดยโดย โอ้จะอ่อนมันแล้วเนาะพี่น้องเนาะเออบักใหญ่ <laughs> ฮ่าโธ่ ด้านบ้านเฮือนซานน้องสมโอเพิ่นเนาะเออโธ่เรียบร้อยแล้วบาดนี่ เนาะ โธ่ เฮือนหลังบักใหญ่นี่เนาะไปทางไหนเด้อบาดที่นี่ เอ่อมิดชะม้อยชะมีอยู่แท้ อ๋ออยู่หลังบ้านบ่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้กระตุกกระท่อมผู้ใด ฮ่าโธ่ เต็มอยู่ข้างหลังเบิดเนาะ แสดงว่าหน้าบ้านนี่มุ้ยไผได้อนี่ ป๊อดโธ่ออกรถใหม่บ่ฮอดสองสามคันนี่
รถสองคันคนใดคันหนึ่ง
เออ
หน่อยได้สอง
โดยโดยพากันเฮ็ดหยังกันนั่นโดยสบายดีสบายดี
โดยโดยข้างตัวสบายดีโดย
โดยพากันเฮ็ดพี่ชังอันนี้
พอเจ็ดข้างมักตัวมักแตงใหม่
โอ้
เออใหม่เห็ดใหม่
ดื้อไม้ปลูกไม้โดยสบายดีสบายดีเนาะ
สบายดีพอดบอดัง
ป๊อดอย่านั่งพ่ออย่านั่งเนาะ
โดย
นี่เก็บเอ่อไว้เอ่อพูดขายบ่แม่นี่
ก็แล้วแต่ผู้ ว่าเอออยากได้จะนั่งเนาะก็โหดเอาก็บ่ไหว
พูดพูดไปเนาะเอ่อปลูกไว้อันนี้แหละดีเนาะ
โดย โดยเกิดเองเลย
อ่า โดยอย่าแกงเดี๋ยวไม่น้ำมันจังสะดวกสบายว่าซั่น
โดย
อ่าโธ่เป็นยังไงตู้นอนเฮือนไหม
ก็แย่งกระปู โดยก็พันดีอยู่
พันดีอยู่บ่
โดย
ได้ได้ตัวเด็ดอยู่บ่ล่ะ
ได้อยู่
เอาแล้ว เว้าชูกันฟังนะแม่ฉันเนาะ
ได้มันเหมือนมันออกเลยบ่
ว่า เนาะ
พันเห็นพระเห็นยาโค
เออพันเมื่อใดตู้คืนนี่บ่
พันแต่สมมติว่าจะขึ้นเฮือนมือมืออื่นเนาะมือมือมือแรกมาพันพอทรงโอได้พัน
อืม โอ้พอน้องสุโบเพิ่นพัน
พันโดยพันมันมียาโคสามองค์มา
ดำเกาะ
มาแล้วก็มุงหนาไม้ตามานี่แหละแล้วก็ แล้วก็เอาน้ำมาหยาดให้พรมาสั่น
โอ้แต่มือก่อนขึ้นเฮือนพุ่น
โดย
เออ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  นั่นละนั่นละเนาะ ถือว่าได้ขึ้นแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
เออดีมุกดีใจนำ
โดย
มาทางนี่สอนแต่นี่แล้วบัดนี้
โดย
เดี๋ยวน้องสโบบ่ได้ไปเฮียนบ่
ไปฮักกะเลอะ
หากะเลิกนี่เออหากะมาเนาะ มาก็บ่ได้อยู่ได้น้องเรากันเนาะเออดึงหญ้าดึงหยังอยู่ย่างนี่ห่วย
โดย เห็นหน่อยเบิ้งนะสตีอีนี่อีก่อนนะเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เอามาทางไหนนี่
เบิ้งขอกระเจ้ามาเลี้ยงพอได้
โอ้โดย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 
อันนั้นพอได้อันนั้นนะได้เฮาได้ยัง
เฮ้ อดู น้องเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วฉันเนาะ หากำลังเลิกเฮียนติน้องล่ะ อื
โดย
ม
เดี๋ยวเราไปกินเขา
เลิกเฮียนมากินข้าวอยู่พี่บ่
โดย
เออ
โอ้สบายดีเพื่อนไหมโอ้
อยู่คนละที่ไปเนาะ เออเราจะพากันปลูกอ่ะหมักถั่วหมักแตงติ
โดย
อืม เต่าถ่านก็พ่อเต่าถ่านนี่เนาะ
อาจูท่านแล้วจะว่าเครื่องถั่วตายฮะ
อืม โอ้โหจุดถ่านแล้วเครื่องถั่วตายปลูกไม้บัดนี้
โดยแล้วจะเอามา จะปลูกไว้จะมาจากซี่ท่านนี้จะจะจุด้จุดทานวะ
โอ โดยโดยโดยเนาะ เป็นไงน้องชมโอขึ้นเฮือนใหม่อีละ
ไปไหนโอ้
พันดีอยู่บ่ บ่ได้พันเลย ว้ายแล้วแล้วเจ้าบาทนี่
กระปูหนีบขาเด้
กระปูหนีบขา เอากระปูไม่ใช่มันหนีบขา
กระปูนี่แหละกระปูหยา
เออ
เอาไก่ปุ๊บเนาะ
เออ
ไก่ข้อหยากระปูหนีบขาเลย
อืม
พุดยาวๆเลยกระปูหนีบขาก็มันมีแห้งออก
เออ หยอกลูกหยอกหลานดิอืม นั่นละนั่นละ
หมอนี่ขึ้นเตียงนอนหมอนี่
ถือว่าเรียบร้อยบัดนี้เนาะ
เลย
ปูกระลมกระโลเรียบร้อยบ่
ยัง
ยังไม่ได้ปู
ยังสีก็ยัง
อืม อีก็ยังเนาะเออ
ให้ขึ้นเพื่อนก่อน
เป็นในขึ้นเฮือนก่อนเนี่ยได้จังว่ากันอีกเนาะ
โดยแล้วแต่ผู้ใหญ่เนาะ
อืม โดยโดยโดย <laughs> น้องคากะลีบาทนี่ ปุ๊บใส่ไว้ไว้เนาะ <laughs> ปลูกมันก็คือสีงามอยู่ดอกมันเป็นดินดงเนาะ
ก็ก็บ่งามนี่แหละ
บ่งามบ่
โดยพวกก็มาผิด โอ้ยต้นจะตาย หมด
อืม
หมดดำหมดอันนั้นนะ
บุญดำ
โดย
อืม
ก็แม่งอันนั้นยังแม่งเต่าทองนะ
แมงเต่าทองมากิน
โดย
โอ้ <laughs> โพดโพเนาะ <laughs> อืม
ลายจะได้แม่งนะ มีจะหดไปเก็บเลยต้อง
กวดรถเลยบ่อย่าไปลงดกได้นี่เนาะ อ่า
เองไหวแล้วบ่
แทงไว้ได้ตัวนี้ <laughs> เออ
ตัวเก่าหมดเลย มันเลยได้ตัวเก่า
โดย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  พากันเอามือฮุบมือกวดเลยนี่อ๋อโธ่ <laughs> ย่างไปย่างมาก็ต้องระมัดระวังนี่เนาะ อย่าเบี้ยงเพชรนี่โว้ยเป็นโทษน้องเพิ่นแล้วแหละนี่ <laughs> เฮ้ยได้ไปฉันกินข้าวเที่ยงน้องละ
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องเออ ต้นดอกไข่ดอกคิวเด้ มั่งเบิดระบ่ต้นดอกไข่เจ้านั้น
ยัง
ยังอยู่ <laughs> เออ แต่ว่าเพื่อนไปก็ตู้อันตอนตอนหน้านะเดินไป
แม่ยังก่อน แม่น้องนิ้ง
เมน้องนิงโอ้ถือว่าเราก็ได้รับข่าวดีเนาะอันกันเนาะ อ่าสิตั้งชาวบ้านชาวเฮือนว่าซั่นโอ้ดีใจดีใจพี่น้องเนาะ <laughs> ไปทางไหนก็มีแต่คนได้รับข่าวดีโอ้ย <laughs> คือมื้อนี้มีผู้ใดแน่ลงมาหาน้องสุโบ
ยังยัง
ยังบ่มี อืมคือบ่แล้วเฮือนชาติลานเป็ดแล้วอะเนาะ อ่าเพิ่นก็ไปเวียกไปงานทางอื่นนํพี่น้องเอ้ย <laughs> คือว่าน่ะ
ขึ้นหอดแล้วบ่มาก็ได้
<laughs>
ไปซอยทำไมเนาะ
โอ้ โดยแม่นแม่นแม่น ยกง่ายดีเนาะ
โดยมันดินคูน
อืมระวังนะน้องสุโบฮะใกล้ๆเนาะ <laughs> จ่อยเลิกไปนำเลยได้อฮะ มาฮอดก็พากันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเสียๆเนาะเออจ่อยก็ไปโรงเรียนอีกแล้วนี่เนาะ อืม โดยพี่น้อง <laughs> สวนผักสวนหญ้าเพิ่นเนาะ หัวสีไข่ก็พอหัวสีไข่พี่น้องเนาะเต็มเบิดนี่ ปลูกขายบ่หรือไดนี่
ขายก็ขาย
ขายก็ขายกินก็กินอืม
จะหน่อยนี่ย่างพระเจ้าขายนี่ พระเจ้าขายหมดแล้ว
อืม
รุ่นรุ่นเป็นหัวเนาะบัดขน่อยสิเอาต่ออีกบัดนี้
โดย โอ้ <laughs> เนี่ยน้อยที่ก็บ่ได้จงมาน้องละนี่
โดย
โอ้ลาวเบิดเลย อื
โดย
มปล่อยให้มันเกิดเนี่ยเป็นได <laughs> โธ่เนาะ คือว่าแหละพี่น้องเลย <laughs> ดกเอาลื้อเอาเนาะไม่ได้จง <laughs> เห็นเป็นเห็นมันเกี้ยงว่าซั่นบ่มีจักดีเลยแห่งดี
โดย
<laughs> ทางหลังบ้านนี่แม่นมีแต่นี่นะพี่น้องเนาะเครื่องปลูกของพังเพิ่นเต็มอยู่ มาทางนี้มีแต่แนวอยู่แนวกินนะพี่น้องเนาะอ่าหมักแปะว่าซั่น ต้มเนียนเนาะ อ่าต้มเนียนที่กับกบพี่น้องเลยโอ้ยคักกว่าแล้วนี่ <laughs> แต่ว่าบ่ค่อยอยากงามปานใดเนาะเออ
เก็บเก็บแล้วมือซื่นน่ะ
เออเก็บไปขายบ่
โดย
อืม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 
มือเช้านี่ก็ไป
ดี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 เนาะ
หมู่มาผัด
เออ พี่น้องเนาะ
ที่มาขึ้นเฮือน
อ่าดูมานี่กองหนึ่งเนาะ <laughs> อืม
มื้อแล้วก็อนามัยกับแม่ย่า
อืมอนามัยนี้
โดย
เออ เอาแบบหอยมีอ่ะเข็นเลยเนาะ
โดย
พูดพี่น้องไง เล็กๆน้อยๆก็ไม่จงลีเนาะ <laughs> ตักแล้วบาทนี้ <laughs> เวียกงานอยู่เพิ่น มื้อนี้พ่อไปใช้ใช่มื้อนี้
โทรเมื่อแล้ว
เมื่อแหละ
โดย
อืม โน้ยพี่น้องเนาะ
เฮ็ดเวียกบ่ได้เมื่อนั้น บ่ได้หาเลี้ยงลูกตัวนั้น
เออเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสก็ตุ
ไปเฮ็ดหยังบ่อัน แบบว่า เขาให้เฮ็ดนกอิหยังเฮือนนกกระจิบบ่หยังเลยนกนกอิหยังนกกระจอกเทศ
กระจอกเทศ
เพื่อนนกกระจอกเทศ
โดย
เอ้า เพื่อนนกกระจอกเทศโอ้ไปอยู่อยู่พุ่นบ่เฮ็ดอยู่ทางขึ้นมานี่บ่
ทั้งทั้งใดบ่
เอ่อทางลงไปเชนูนบ่เนาะ
ทั้งอิหยัง
บ่อนนกกระจอกเทศมีแต่น้ำหันแล้วเนาะ
โดย
แม่นว่าขนอยก็บ่ฮู้
เออเจ้าเคยไปบ่ล่ะ
บ่
บ่เคยไปเทื่ออืมอยากไปอยู่บ่จ้ะ อยากไปเบิ่งอยู่บ่
ไป
เออเจ้าเคยเห็นบ่นกกระจอกเทศ
เคย
บ่เคย
โดย
โอ้ยพอไปเฮ็ดเวียกอยู่หั่นอยู่คอไปน้ำเพิ่นโลด จักมือหนึงนี่เออไปเบิ่งนกกระจอกเทศ
พอว่ามือมือได้เขามาหับเอาก็ได้ไป
<laughs> เออ
มือได้เขาบ่มาหับเอาก็แล้ว
เออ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 อาศัยขี่รถน้ำมูบ่หรือแบบใดนี่
โดย
อืม โดยโดยโดยพี่น้องเนาะ <laughs> คือว่าแล้วฉันเนาะรถล่างเองมันยังบ่มีบ่เนาะ
ยังบ่มี
ยังบ่มี
เออ
แต่รถนั่นแหละ
<laughs> มีแต่รถถีบเพิ่นเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย น้องๆเพิ่นพากันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานขยันดีเนาะ หญ้าน้อยๆเนี่ยบ่ได้จงนะอันนี้ อืม เออดกคักดกแน่แท้หำ น้อยๆที่ก็ดกบ่ ฮะ ตั้งสิบ่จงดีบ่ <laughs> อ่าพี่น้องเนาะพี่น้องชโบนี่เนาะ ยังอยู่เด้นี่บอนนี่ เดี๋ยวนี่เนาะอ๋อ น้อยๆที่ก็ตั้งสิบ่จงอันนี้เนาะเอ่อแค่ป้าไว้มันเป็นหยังนี่มันหก
โดย
<laughs> เออแล้วมันใหญ่ขึ้นมาเป็นดอกมันสีแห่งสีขยายโตเนาะโอ
โดย
้ โดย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 พี่น้องเนาะ <laughs> ถือว่าเฮือนนี่เรียบร้อยเบิดบัดนี้เนาะเออดีใจดีใจพี่น้องเนาะ สำเร็จเสร็จสิ้นไปพี่น้องเอ้ยโอ้เฉพาะดอกแล้วยังดกแล้วพลอยๆนึงอันนี้เนาะ เออมันไม่หยาบ <laughs> เออแต่ว่าระวังนะเถอะเนาะขวยมุดได้ฮะเนาะ อ่ามือจุ่มเข้าไปเอาโก้ย <laughs> ได้หลายตุ่มอยู่ดอก <laughs> เจ้าเฮียนห้องห้องปอะไรก็อีละ
ปสี่
ปอซี่แหละโอ้เก่ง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 เนาะ
โดย
<laughs> น้องเพิ่นห้องปอซี่แล้ว มาเจ้าได้บักละห้องไหนแล้ว
ปสาม
ปอสามปอสี่โอ้ มีคนเก่งๆแล้วฉันนี่ <laughs> คักกะลีได้เนาะมันเพิ่นหัวใหญ่แล้วนี่ ทั้งนั้นก็คนมันออกเนาะ เตรียมสิตั้งเสาเฮือนว่าซั่น <laughs> ทั้งน้องชโบนี่ก็ดกหญ้าออกเตรียมสิปลูกงามักทั่วมักแตงว่าซั่นว้ายพี่น้องเนาะแต่ละคนมีคนดุคนมัน <laughs> ดีดีดี อืมไปโรงเรียนแต่ละมื้อนี่เอ่อแม่ตู้ให้เงินมื้อจักพันเด้อีล่ะ
บางทีก็สามพัน
บางทีก็สามพันเออ
บางทีก็บ่ได้
บางทีก็บ่ได้ เงิ <laughs> นสามพันซื้อหยังกิน
ซื้อบางทีก็ซื้อขนม
เออซื้อขนมซื้อน้ำมาแล้วเนาะเออ เออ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  พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็คือว่าแหละมาแสดงความดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะอ่าขึ้นบ้านใหม่เฮือนงามน้องชมพูเพิ่นแต่ว่ามื้อขึ้นบ่ได้มาครับ <laughs> พอดีว่าเอ่อเล่นเวียกทั้งนั้นแน่กับบอต้าเพิ่นมื้อนี้ก็เอ้าลงมาแสดงความดีมุกดีใจกับน้องเพิ่นก่อนว่าซั่น <laughs> เอาแหละพี่น้องเนาะ ว่าไปทางอื่นทางไกลนำเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลงมาก็มีอยู่เนาะพี่น้องเนาะมา แสดงความดีใจเพิ่นกันแล้วบางเทื่อก็ซื้อข้าวต้มขนมมาแล้วน้องๆเนาะ <laughs> มาฝากมาต้อนว่าซั่นน้ำในก็ว่ากันไปพี่น้องเอ้ย เฮือนใหม่เพิ่นก็โอ้ยถือว่า นอนม่วนนอนยินอยู่ดอกบาดนี้ลมพัดก็ฮอดสิบู้ซึกพุ่นแหละ <laughs> ฮอดลืมแจ้งพุ่นแหล้วนอนกันเนาะ <laughs> อีง้อยสิไปเฮียนบ่ทันเด้บาดนี้ <laughs> ต่างนอนเฮือนเก่าเด้เฮ้ย <laughs> เนาะนอนเทือนหลังนั่นนี่ตะเว้นขึ้นนี่แม่นเอ่อฮู้ซึกได้หลังน่ะเนาะ
โดย
อ่าหลังนี่ตะเว้นขึ้นยังบ่ได้จักหยังเลยเด้นี่ ยังมวนช่อยช่อยใช่แล้ว <laughs> แต่ละมื้อเจ้าแม่ตู้หุ่นบ่จักเป็นคนปลุกไปโรงเรียนกะ
โดย
ตื่นเด้อตื่นเด้อว่าซั่น <laughs> พากันปลูกหมักถั่วหมักแตงไงเก็บไปขายได้เงินไปโรงเรียนบัดนี้เนาะ <laughs> อ่าปลูกตลอดนะแบบบ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนนะนี่เนาะอืม
ก็ได้หมัก ทั่วก็หมักแตงและอันเห็ดกับเขาวขับสร้าง
เอ่อตอนเพิ่นมาให้เทือนนะ
โดย
เออเจ้าก็ปลูกเป็นอยู่บ่ปลูกถั่วหมักแตงอีหละ
เป็น
เป็นอยู่ติ
โดย
อืม
แม่ย่าสอน
อ่าๆๆปลูกเป็นแต่บ่เป็นหมากก็ซ้ำบ่ว่าแล้วเนาะ <laughs> ตั้งสิพากระดกให้เรือจักงันลีโลได้อันนี้เนาะ <laughs> ตั้งสิไม่เรือจักเงาลีนี่ โพดโพ <laughs> อืม แล้วพี่น้องเนาะใบจงจักเส้นจักใบลีโลจักมุ่งอยู่พากันไปโรงเรียนนี่ล่ะ
บ่ายโมงหนึ่ง
บ่ายโมงหนึ่ง
โดย
เบิ่งจักโมงแล้วนี่พี่น้องเนาะ สิบสองโมงโอ้ยแสดงว่ายังมีเวลาดกหญ้าอีกหลายฉันนี่ <laughs> มาแต่ละมื้อก็อีแล้วเวียกเนาะ เออพี่น้องเนาะเวียกงานอยู่เพิ่นลกหญ้าลกยุ
อืม
<laughs> เวียกงานพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวเนาะไปเอาน้ำไปเนาะอ่าน้าเป้าซื้อมาป้าไว้ในรถพวกเนาะ น้องชมโบขึ้นมาเอาน้ำก่อน น้องเอ้ย ซื้อน้ำมาต้อนน้องๆเพิ่นเนาะ <laughs> อ่าตัวรถนี่ถือว่าอย่าใช้งานแล้วเนาะไปเฮียนแต่ละมือได้เฮ็ดจังได๋ย่างไป
ย่าง โดย
โอ้ มาหน่อยขอน้ำเพิ่นมาเลี้ยงว่าซั่น ต้นดอกไข่กับปลากระป๋องบ่เตียงทองพี่น้องเนาะ
ตายทีเหรอ
ตายซีแหละ <laughs> ผู้ใดอันนี้ให้นี่ฮะผู้ใดพาคิดไอเดียนี่
แม่ย่า
ไม่ยาเออต้นดอกไข่ ปลากระป๋องไอ้เตียงเนาะพี่น้องเนาะมาพี่กับพ่ออยู่พี่เอ้าฮักครับ ว้ายแตน มีห้างอยู่จักเนาะแม่นลีเนาะโอ้ยดีแต่บ่ใช่ตาไหม <laughs> ว้าโธ่ฉันเลยแม่นได้ตาตูบ เออไว้เห็นแล้วให้เพิ่นมาเออเฮ็ดนั่งใช่อีกเนาะ
โดย
เดี๋ยวเพิ่นก็มาแหละพี่น้องเลย
กลัวดิ
<laughs>
เจ้ามาเตะดินเหรอ
เนาะดีแต่นุฟาดตาเนาะ
โดย โดย
พี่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 เนาะ เออ เออโธ่พี่น้องเลย ส่วนแต่มันเล่าแล้วทางนั้นเนาะหัวบักใหญ่ <laughs> ตากแห้งขายแล้วบาดนี่เนาะ <laughs> โอ้ย อ้าวเป็นน้องตรุกเบิดเนาะ พี่น้องเลย จากนี่ลีโล อ่าตกใจก็ได้กินหมากแล้วนี่เนาะ
โดย
เออพี่น้องเลยดุมันนี่น้องสมโอเพิ่นนี่ <laughs> ปลากระป๋องชามมีครัวก็มีเบาเตียงก็มีเนาะมาลี่อยู่เจนี่เนาะ
โดย
อืม พี่น้องเลย พี่ได้ดินอยู่เพิ่นเนาะฮอดพี่ได้นี่เนาะ
โดย
อืมลักอยู่เนาะพังเข้าไปในนิดนึงพี่น้องเลย เพื่อเป็นการดีเนาะ
โดย
อ่าเด้อพี่น้องเลย อ่ะเอา นี่แหละไว้รถไว้ล่างพี่แหละเนาะ พี่น้องเลยเบ้ออ่ะเอาให้น้องเพิ่นก่อนเนาะ อึ๊บเอ้ย อ่าถูก อ่ะน้องๆละ
ขอบใจ
โดยโดยฮะในนี่แหละชวนน้องเพิ่นมาเอาหน้ามีชื่อพี่น้องเนาะ ก็สิได้อ่า ให้น้องเพิ่นเมื่อลูกหญ้าลูกยุคือเก่าบาดนี้เนาะ เอามีตู้เย็นอยู่ดี บ่มีซ้ำโอ้ยมันก็บ่เย็นแล้วฉันบาดนี้ <laughs> บ่เย็นกินได้อยู่ดอกเนาะโดยโดยเอาโอเคละสบายด
โดย โดยสบายด
ีสบายดีเนาะ
ี
อ่าโดไปพี่น้องกันเนาะสำหรับคลิปนี้ทางโมยเองคือจะขอตัวลาพี่ลาน้อง ไปเพียงแค่นี้สะก่อนพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเอาไทยนี่ทางบ่าวเหยียดเองคือใจขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย